สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาพอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องช่างเต้านำโชคนะคะ เจอกันคลิปนี้นะคะ มาในคลิปของปู่578นะคะท่านผู้ชมนะคะ ปู่กระไดฟันธงมาให้เม็ดเดียวแข็งๆเลยนะคะท่านผู้ชมงวดที่แล้วนะคะ ปู่ก็บอกว่า2หลักหน่วยนะคะกับมาอีหลีนะคะ งวดนี้นะคะ ปู่ก็ให้หลักหน่วยมาแล้วนะคะ7เม็ดเดียวเน้นๆนะคะท่านผู้ชมเนาะฟันธงนะคะ ชุด2ตัวบนชุดเดียวเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับผู้ใดที่งบน้อยนะคะก็เข้ามาเบิงแนวทางของปู่นะคะมักก็ตามบ่มักก็บ่เป็นหยังนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะเพราะว่าเฮาก็มีหลายๆแนวทางใหม่ FC แฟนคลับเลือกเบิงเลือก หาเบิงนะคะท่านผู้ชมเนาะในงวดวันที่1มิถุนายน2565เนาะค่ะสิเป็นตัวเลขตัวใดนะคะ ฝากเขามาเบิงฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเฮาเนาะค่ะเดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิงแนวทางของปู่578นะคะ ปู่วางงวดนี้ฉายาปู่มาคักๆเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮาไปรับชมรับฟังนำกันเลยค่ะ
หลักหน่วยบน ตัวนี้มันเต็มสูตร ประกบให้แล้วเด่นตัวเดียว หน่วยมาไล่กับลงศูนย์จังได้ว่าเขาหลักหน่วย
ครับผม
ล่าง 07ไปออก
ค่ะ
06เตะคนนี้ วันนี้ก็ยันแต่มาเตะคนแต่ว่าปูบ่อยากตัด0
ครับ ครับ
2 4 6 8หลักที่บน หลักหน่วยบน7ตัวเดียว
อันนี้
นี่ประกบมาแดงใช่
คือเลขลับเหรอคะ
มันเลขเด่นกับเด่นมันเด่นตัวนี้เด่น87ย่านตั้งแต่ออกสายาปู
ครับ
ค่ะ
นี่587 578ย่านเดี๋ยวมันออกสายา
ครับ
หลักร้อยห้าตัวเดียว
หลักร้อยห้าตัวเดียวเนาะค่ะ หน่วยบน7วิ่งบน 7
ฮะ มันจะออกน้ำกรดนะเบิ่งเด้อ
ครับ
ค่ะ
เลขตัวนี้ก็บ่ออกว่าหั่นตัวนี้ก็บ่ออกว่าหั่น ย่านจะตีก่อน เลขดับอยู่เด้อหั่นเนาะ
ครับแม่นครับ
ค่ะ
72นี่ก็ คือได้ปู่ว่านี่
นี่
ครับ
มันมีหลักหน่วยมัน7เราหันกันว่าหลักหน่วยมันคู หลักสิบมันขี้ บูไปตัด1 2ออกเดี๋ยว
ครับ
ออกซ้ำตัดถึกตัวตัดมันนี่หลักสิบมันคู หลักหน่วยมันขี้ บนน่ะ มันในล่างเนี่ยหางเดียว41มันก็ไปแล้ว นี่กากบาท งวดก้อนเห็นบ่เนี่ย50กงกัน
ครับ
ออก06เสย
ครับ
คำว่ากงกันมันออกยากบ้านนี้ก็72ก็ไปแล้ว41ก็ไปแล้ว
ครับ
47 74มันเข้าเลขดับ47 74มันเข้าเลขดับ67มันก็13บวกก็ไปแล้ว จังไรยังมาออก1 2วันนี้ออกใกล้ๆกัน
ครับ ครับผม
มันนี่เดี๋ยวบ่ออกตัวนี้บ่87เนี่ย <laughs>
ให้ท่านผู้ชมเพิ่นพิจารณาเอาเนาะปูเนาะ ตัวเลขเนี่ยอันนี้หน่วยบน7 เนาะครับ
พิจารณา วิ่ง
มางวดนี้
ให้รักไปแล้วให้รักไปเลยนี่รัก10มัน
ครับ ครับ
10บน หน่วยบน7วิ่ง7บนอีก
ครับ
นี่ประกบบ้าง
ประกบมามันก็จะได้ตัวนี้เนาะปูเนาะนี่อันนี้เป็นล่างบเกียวนะครับอันนี้บนนะครับนี่
มีเท่านั้น
อันนี้เป็นหลักสิบ 0 2 4 6 8เป็นหลักสิบหน่วยบนมี7ตัวเดียวเอามาประกบคู่ก็จะได้0
รัก 10 หน่วยบน7
7 2 7 4 7 6 7แล้วก็8 7นะครับปู
เด่น
เด่น8 7 5หลักร้อย ปูให้เม็ดเดียวนะครับ3ตัวตรง5 8 7
ฟายา587 7578ย่านออกอีกอยู่
ครับ ครับ เอาพิจารณาเอาเนาะครับท่านผู้ชมอันนี้งวดวันที่1มิถุนายน2565เนาะครับเนาะ
เบิ่งเลขดับให้ FC กัน
ครับ
เลขดับมันที่อยู่วะ มันหันอยู่เด้ นี่คือเลขดับนะ ถ้า FC อยากเบิ่งนะ
ครับ อันนี้เลขดับเนาะครับเนาะ ดับตรงตัวนะครับปู
บนล่างเลย
ครับดับตรงตัวบนล่างนะครับมี4 2 2 4 4 7 7 4 7 3 3 7นะครับ3 6 6 3 2 3 3 2 5 4 4 5 0 4 4 0นะครับไปกลับเนาะครับปู
ดับบนล่างตัวนี้ก็
ครับ
เป็นคู่เป็นคู่เนี่ยก็ดับ
ครับ
52 25 38 83 41 14 54 45 67 76 70 07 83 38 96 69 0990 ก็มาคัดออกมานี่07นี่ดิ
ครับ ครับ ครับ
ไปแล้ว
ครับ
27กากบาทเมืองเกิงอยู่นี่ไปอีกแล้ว
ครับ
47ไปอีกแล้ว
ครับ
67เดี๋ยวบัดนี้ไปอีกแล้ว
ครับ
87บ่มีก็เลยเป็นตัวเด่น
ครับ เอานะครับเลขดับของปูนี่ก็ดับอยู่ดับตรงตัว
ฮะ
ไปบนล่างนะครับเลขดับนี่ดับอยู่เนาะครับปูครับ
ดับทั้งบนทั้งล่างเลยล่ะ
เอาเนาะครับ
แต่ว่าก็จะประมาทมันก็มีพลาดได้คือกัน
ครับ
เลยลัดไว้ให้เอา หลักสิบมันคู่ มันหลักหน่วยมันขี้
ครับ
ก็เลยบ่อยากให้ FC ออกเบิดสู่ตัวเล่นรถเบิดสู่ตัวนี่ละแต่ว่าเด่นตัวนี้
ครับ เด่นแห้งๆสุดนี่ 87ครับผม
เด่น 87 ซุ่มนี่ครับเป็นตัวกันไว้ซะ
ครับ เอาให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะครับ
ถ้ามันดับบ่อยู่
ครับอันนี้เป็นสูตรบนนะครับ หลัก10 0 2 4 6 8หลัก10นะครับหลักหน่วยมี7เม็ดเดียวนะครับประกบคู่ให้สีอยู่ด้านนี้นะครับเนาะเด่นสุดๆ8 7เม็ดเดียวนอกนี้ดับหมดนะครับ5มาหลักร้อยแน่นอนนะครับปูไหมาเม็ดเดียวครับก็คือ587นะครับฉายาปู
ห้าหลักร้อยบน
นะครับของปู่578นะครับ ล่างเด้ครับปู
ฮะ
ล่างเด้ครับ
นี่เด้ล่าง
คือได้ตัวเดียวค่ะ
คู่เดียว
คือได้คู่เดียว
41กลับไปแล้วเด้ ลอยมาไล่ งวดก้อนได้07กับ03ลอยมาไล่
ครับ
มันไปออก06แต่ว่า0มันมาหลัก 10มานี่ร้อยมาไล่มัน41มันก็ถือตัดแล้วเด้บ่นี่
ครับ ครับ
มันก็เหลือ43นี่นะ
เม็ดเดียวเนาะปูลาง
เม็ดเดียวที่นี่ 41ไปแล้วเห็นบ่นี่
ครับผม ครับ
เห็นบ่นี่41งวดก่อนกับ05บ่ออกออก06เห็นบ่
ครับ
ไปจะว่ามัน06คือเลขนะไปออก06ตัวเก่า ตัวเคยออกไปบางหันละให้06มันบ่ออกมานี่ก็41มันโกงกันแล้วเนี่ย มันก็เหลืออยู่43มานี่
ครับ
อ๋อปูจับจากตรงนี้บ่ใส่นี้บ่
นั่นละ มันจะไปทั้งท่านละเลข
ค่ะ
สุดลอยมาไล่
งวดที่แล้วมันได้ตัวใดค่ะตรงนี้ งวดที่แล้ว
มันได้สี่มันก็ได้ศูนย์
ได้ศูนย์
ลงศูนย์ตัวเดียว
ค่ะ
มันก็มาหลักสิบเด้
ครับ
ค่ะ
มันนี่ลงสี่มานี่เรียกลอยมาไล่มันจากไปตาราง
ค่ะ นะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับ
2 บวก
ครับผม
แนวทางของปู่ 578
2 เป็น 4 หลักหน่วยน่ะนะว่าให้ฟังอยู่
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
4มันสิดับบนถ้ามันไปคือตาราง
ค่ะ
มานี่12งวดก้อน4 2 10 2 2เป็น24 2บวก2เป็น4ดับ4เหลือ2ตัวเดียวหลักหน่วยบนมันก็มา2เห็นบ่
ครับ
ค่ะ
มานี่ ออก1 2 10 2 2เป็น24 2บวก2เป็น4 4ดับย่านแต่2ไปหลัก
ครับ
ค่ะ
10มันเคยไปเด้ ออก905 10 2 5เป็น60 ไปหลัก16ออก67เห็นว่าวันนั้น
ครับ
ค่ะ
ย่านมันไปหลัก 10แต่ว่าขันมันดับบ่อยู่ก็ออกได้เด้อดิ27นี่มันเคยพากากบาท05งวดนั้นมันออก905มันพากากบาทมันดับบ่อยู่เลยมานี่คันมันไปก็27คันดับอยู่ก็คือบ่ออกคันดับบ่อยู่ก็ออกระวัง27นั่นน่ะ
ครับผม ครับผม เอาครับท่านผู้ชมเนาะแคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางเนาะครับของปู่578งวดวันที่1มิถุนายน2565เนาะครับ บนเม็ดเดียว87นะครับล่างเม็ดเดียว43นะครับท่านผู้ชมเนาะเอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางนะครับตัวเลขทุกตัวนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ ให้ FC ทุกท่านเฮงๆรวยๆไปนำกัน ในคลิปของปู่578นะครับฟันธงบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวเนาะครับปู่ ครับผม
ว่างให้ตัวเดียว
ครับ
43
ครับอันนอกนี่ติดดับเบิดเนาะปู่เด่นที่87ตัวเดียว
อันนี้ก็ แบบว่าเลขอยู่นี่ให้ FC เล่นได้อย่าไปตัดทิ่มตัวถ้ามันดับบ่อยู่
ครับ ครับ
ก็เล่นกันทุนไว้ซะ1 2 3 4กันทุนไว้ซะ
ครับ ครับ
ตัวเด่นปูแต้มให้แล้วนี่
ครับ
87เม็ดเดียวนะคะ
แต้มให้แล้วนี่ตัวเด่น
ครับ อันนี้คือตัวเด่นเม็ดเดียวนะครับ ส่วน3ตัวตรงนี้มีชุดเดียวครับท่านผู้ชมเนาะ เอากะล่อง
7อยู่หลักหน่วยเด้
พิจารณาเบิ้งนะครับ
ไม่ต้องกลับ
ครับ7หลักหน่วยแน่นอนนะปู
7 หลักหน่วยว่าหันก็ว่า2หลักหน่วย
100% ครับ
มันก็มา
ครับ
2มานี่7อยู่หลักหน่วย
ครับ
วงกลมให้แล้ว
ครับเอาครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ อีกหนึ่งแนวทางนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ทีมงานของเฮาขอตัวลาไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ระวังแต่สายยาปูนั่นละ
ครับผม
587 578 ระวังดีๆว่าหันก็ออกทะเบียนรถ
ครับ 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 ครับ
2112ใครตอนมาว่า912มันไปออก
<laughs>
012มันไปที่ไปว่าเลขที่ออกตัวนี้เนาะ0 สเตทเนาะ012 คันห่อลักร้อยใส่มันก็มีสิทธิ์ไปได้คือกัน5
ครับ ครับ
6 7เลขยากมันเป็นสเตทก็เพราะนั้น
ครับ ครับ
ค่ะ
คันว่าเป็นสเตทก็ปูเล่งใส่ตัวเดียวนี่ มักตัวเดียว
ครับ
ซุมนี่ก็มีสิทธิ์ออกได้แต่ว่า มันสิรับอยู่บ่
ครับ
ค่ะ
กาให้ FC ซื้อกันทุนไปแน่เนาะครับเนาะแต่อย่าเบ็ดนักไหล
ตามที่จริงนี่07นี่
นะครับ
มันดับ13บวกเนี่ย07 27กับกากบาท47ก็ดับ67ก็ดับ
ครับ
ถ้ามันดับไปอยู่มันมีสิทธิ์ออกได้แต่ว่าให้เรียนเบาๆเอา
ครับ เอาโอเคครับท่านผู้ชมปูกับบอกแนวทางกันเนาะเล่นจังใดนะครับแต่ว่าอย่าไปทุ่มหนักเด้อครับท่านผู้ชมเนาะซื้อหลายแล้วเป็นทุกข์กะ
ค่ะ
บ่ต้องเนาะครับเนาะ
บ่ต้องซื้อหลายเนาะค่ะท่านผู้ชมซื้อพอประมาณเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขมันบ่มีอิหยังแน่นอนเนาะค่ะท่านผู้ชมเฮาว่าเฮาคัดมาเน้นๆคักๆมันก็ยังบ่เน้นเนาะค่ะท่านผู้ชมก็หลุดออกไปเนาะค่ะเนาะค่ะ
ครับผม ครับ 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 ตัวเลขเฮานำมาเสนอเพื่อเป็นแนวทางหรือว่าสิดูเพื่อความบันเทิงก็ได้เนาะครับเนาะ
ค่ะท่านผู้ชมโดนถล่มหนักมากนะคะยอมรับว่า
ครับ
เจ็บหนักคือกันนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาแต่ว่ามันก็ผ่านไปแล้วเนาะค่ะงวดนี้ก็เบิ่งแนวทางกันใหม่เนาะค่ะท่านผู้ชมใส่สติกันหลายๆนะคะค่ะกระทั่งทีมงานเราเนาะค่ะก็ยังนำเสนอให้ท่านผู้ชมเบิ่งคือเก่านะคะจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรานะคะ
ครับ ครับ หลายๆคนอาจจะว่าแอดมินเว้าดังนะครับ
กดไลก์กดแชร์ ค่ะ
กับปูบ่ค่อยได้ยินนะครับแอดมินก็เลยต้องได้ใส่เสียงแหน่จักหน่อยต้องขออภัยท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ
ปูบ่ค่อยได้ยินนะคะ ค่ะ
เอาครับสำหรับคลิปนี้ทีมงานของเราขอตัวลาไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าให้ FC ทุกท่านเฮงๆรวยๆไปน้ำกันนะครับในงวดนี้ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ